ช่วงนี้เราต่อสายพูดคุยกันนะคะกับคุณช่อ พรรณิการ์ วานิชกรรมการบริหารคณะก้าวหน้าตอนนี้คุณช่ออยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณช่อคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณกวางคุณตาค่ะ
ค่ะก่อนอื่นขอไปเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นอยู่เหมือนกันเมื่อวานนี้นะคะกับเรื่องของทูต18 ประเทศที่มีการมาเจอกับทางคุณพิธาด้วยแล้วก็มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะผิดมารยาททางการทูตไหมเป็นการแทรกแซงอะไรหรือเปล่าขอเริ่มต้นที่ตรงนี้ก่อนเพราะหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าคุณช่อ พรรณิการ์เคยมีบทบาทในเรื่องของการต่างประเทศด้วยช่วยเล่านิดนึงว่าเคยทำด้านนี้อะไรมาบ้างคะคุณช่อคะ
ก็จริงๆตอนที่เป็นผู้แทนราษฎรนะดิฉันเป็นรองประธานกรรมาธิการการต่างประเทศจริงๆเป็นสองรองประธานนะก็คือประธานกรรมาธิการสิทธิกฎหมายและสิทธิมนุษยชนแล้วก็การต่างประเทศซึ่งเนื้อหางานเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับองค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศเยอะทั้งสองกรรมาธิการค่ะก็จะคุ้นเคยกันดีกับ บรรดาเจ้าหน้าที่กระทรวงต่างประเทศองค์กรระหว่างประเทศแล้วก็คณะทูตของหลายๆประเทศก็ยังคงติดต่อพบปะอัปเดตข่าวสารกันอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะถ้างั้นเข้าเรื่องนี้ที่เป็นประเด็นค่ะ18
ครับ
ประเทศมาพบกับคุณพิธาบางคนบอกว่าเอ๊ะผิดมารยาททางการทูตหรือเปล่าและอย่างนี้แทรกแซงกระบวนการยุติธรรมไหมคุณช่อมองเรื่องนี้ยังไงคะ
เรื่องนี้ฉันคิดว่าก่อนที่จะไปเรื่องหลักการเนี่ยเอาเรื่องข้อเท็จจริงก่อนเลยนะคะคนที่บอกว่าทูตแทรกแซงหรือพูดจาไม่มีมารยาทหรือไม่เหมาะสมดิฉันคิดว่ากลับไปดูว่าการแสดงออกของคณะทูต18ประเทศเนี่ยข้อเท็จจริงคืออะไรนะคะข้อเท็จจริงก็คือเป็นการนัดรับประทานอาหารกลางวันที่เกิดขึ้นที่ทำเนียบทูตก็คือสถานบ้านพักของท่านทูตเยอรมันท่านทูตเยอรมันเนี่ยเป็นเจ้าภาพแล้วก็เชิญทูตอีก รวมทั้งหมด 18 ประเทศเข้าร่วมด้วยก็จะประกอบไปด้วยประเทศใน EU ทั้งหมดใช่ไหมคะแล้วก็จะมีฝั่งอเมริกาแล้วก็ครั้งนี้นี่ก็มีญี่ปุ่นด้วยนะคะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นประเทศชาติมหาอำนาจชั้นนำของโลกที่มีบทบาทสูงทั้งทางการเมืองและเศรษฐกิจในซีกโลกประชาธิปไตย ซึ่งการรับประทานอาหารกลางวันใน ระหว่างกลุ่มทูตเหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นเป็นประจำอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าแขกที่ได้รับเชิญไปจะเป็นใครอันนี้ก็แล้วแต่ประเด็นและแต่สถานการณ์แต่ว่าในครั้งที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยก็เป็นครั้งที่คุณพิธาได้รับเชิญไปเพราะฉะนั้นข้อแรกนะคะเป็นนัดรับประทานอาหารกลางวันที่บ้านทูตเยอรมันทูตเยอรมันเป็นเจ้าภาพมีทูต18ประเทศเข้าร่วม คุณพิธาได้รับเชิญไป แล้วสิ่งที่สื่อสารออกมาเนี่ยไม่ใช่การสื่อสารโดยคุณพิธานะคะการสื่อสารเกิดขึ้นก่อนเป็นครั้งแรกเนี่ยก็โดยสถานทูตเยอรมนีเองนะคะ Facebook ของสถานทูตดิฉันไม่แน่ใจว่าอาจจะรวมถึง Twitter ด้วยหรือเปล่าดิฉันเห็นจาก Facebook นะคะซึ่งก็คงเป็นเนื้อหาแบบเดียวกันก็คือเป็นการลงรูปภาพรวมนะคะของทูต18 ประเทศแล้วก็คุณพิธาพร้อมกับแคปชั่นเนี่ยเขียนว่าเป็นการหารือกัน ในประเด็นวิกฤตประชาธิปไตย นะคะ คำถามก็คือสิ่งนี้บ่งบอกอะไรแน่นอนการที่กลุ่มทูตเชิญคุณพิธาไปเนี่ย เป็นการตั้งใจแสดงออกเชิงสัญลักษณ์แต่ว่าเป็นการแสดงออกโดยหละหลวมโดยไม่มีมารยาทโดยเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในหรือยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมภายในของไทยหรือไม่เนี่ยอันนี้ดิฉันก็ต้องบอกเลยว่าเขาระมัดระวังอย่างมากใช้คำว่าวิกฤตประชาธิปไตยไม่มีแม้แต่คำว่ายุบพรรคไม่มีคำว่าพรรคก้าวไกลนะคะแล้วก็ไม่มีเรื่องของกระบวนการยุติธรรมอะไรทั้งนั้นรวมถึงไม่ได้พูดถึงประเด็น112ด้วยเนื้อหาที่คุยกันนั้นเป็นอะไรเราไม่อาจทราบได้เราไม่ได้ไปนั่งอยู่ในวงกินข้าวกับเขานะคะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่ คณะทูตแสดงออกแน่นอนว่าหากไม่ได้รับการยินยอมของทูตทั้ง18ประเทศเนี่ย ไม่สามารถที่สถานทูตเยอรมันจะโพสต์ได้อยู่แล้วนะก็แสดงว่าเป็นการตกลงร่วมกันของคณะทูต18ประเทศที่จะมีการแสดงออกในลักษณะนี้นั่นก็คือเขาแสดงความกังวล ในระหว่างรับประทานอาหารกับแกนนำของพรรคก้าวไกลว่ากำลังมีการรีวิวหรือพิจารณาวิกฤตประชาธิปไตยในไทยหรือไม่ดิฉันคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นความแยบคายทางการทูตในระดับสูงมากนะคะซึ่งแน่นอนเพราะว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยท่านก็คงไม่คิดว่าเขาโง่หรือบุ่มบามถูกไหมคะเพราะว่าล้วนแต่เป็นชาติมหาอำนาจชั้นนำของโลกเพราะฉะนั้นเขาระวังอยู่แล้วในเรื่องของการไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยแต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เขากังวลและเขาต้องการแสดงออกไปยังรัฐบาลโดยตรงว่าเขากังวลก็คือการเมืองของไทยที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้เนี่ยคงจะมีหลายประเด็นแต่แน่นอนว่าเรื่องสำคัญก็คงเป็นเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลเพราะว่าแขกคือคุณพิธาถูกไหมคะเพราะฉะนั้น คำถามเนี่ยก็คือสารที่ถูกส่งออกมา เราควรจะถามตัวเองดีกว่าว่าทำไมนานาชาติถึงกังวลในคดีของการยุบพรรคก้าวไกลซึ่งดิฉันก็ได้เคยพูดไปแล้วนะคะเมื่อวานนี้ก็ได้พูดไปแล้วในรายการอื่นนะคะว่าที่เขากังวลเนี่ยเป็นเพราะว่า ตอนที่พรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จมีการพลิกขั้วเปลี่ยนข้างจัดตั้งรัฐบาลโดยกลไกช่วยเหลือเป็นกลไกอประชาธิปไตยนั่นก็คือสวที่มาจากการแต่งตั้งโดยคสช.อันนี้เนี่ยแต่ละประเทศเขาก็เทคโนตไว้แล้วแต่เขายังถือว่าเป็นเรื่องที่ยังอยู่ในขอบข่ายของประชาธิปไตย เพราะว่ายังเป็นกระบวนการในรัฐสภาแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นซ้ำสองเป็นดาบที่สองก็คือการจะยุบพรรคการเมืองอันดับหนึ่งของประเทศมันไม่เกี่ยวกับว่าเป็นพรรคก้าวไกลแต่เกี่ยวกับว่าเป็นพรรคการเมืองอันดับหนึ่งของประเทศและเป็นผู้นำฝ่ายค้านอยู่ตอนนี้มีคนเลือก14ล้านคนการที่เขาจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จนานาชาติทดไว้ในใจแล้วว่ามันมีประเด็นนี้อยู่แต่ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่เขายินยอมที่จะถือว่าปล่อยผ่านไปนะคะแต่พอจะเกิดการยุบพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเนี่ย มันเริ่มเกิดความรู้สึกกังวลว่าสิ่งนี้กระทบกับประชาธิปไตยแล้ว กระทบเสรีภาพในการแสดงออกทางการเมืองกระทบเสรีภาพในการจัดตั้งพรรคการเมืองนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นคุณค่าพื้นฐานของฝั่งประเทศฝั่งประชาธิปไตยถ้าท่านไปคบกับประเทศอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะไม่กังวลเรื่องนี้แต่ว่าในขณะที่นายกรัฐมนตรีไทยก็เดินสายไปยุโรปเป็นว่าเล่นไปต่างประเทศเป็นว่าเล่นซึ่งเป็นเรื่องที่ดีถูกไหมคะนายกต้องสร้างความเชื่อมั่นสร้างภาพลักษณ์ที่ดีดึงดูดการค้าการลงทุนเข้ามาซึ่งเราก็ต้องอยากได้การค้าการลงทุนจากประเทศชั้นนำของโลกเหล่านี้ใช่ไหมคะซึ่งเป็นล้วนแต่เป็นกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมที่มีเงินมีทองมีเทคโนโลยีที่เราอยากให้เขามาลงทุนกับเราเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ เขาแสดงออกอย่างจริงจังว่าเขากังวลสิ่งที่รัฐบาลไทยควรจะทำก็คือก็ต้องกลับมาพิจารณาว่าความกังวลนี้จะถูกแก้ไขได้อย่างไรแน่นอนรัฐบาลก็จะบอกว่า เรื่องของศาลรัฐบาลไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้นี่ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ คณะทูตเขาก็ทราบดีค่ะเขาไม่ได้ไม่ทราบเรื่องหลักการพื้นฐานการเมือง101แบบนี้นะคะแต่ว่า ท่านเป็นรัฐบาลไงท่านไม่สามารถบอกได้ว่า ท่านไม่รู้ทำยังไงนึกออกไหมคะเพราะว่ารัฐบาลมีหน้าที่รับผิดชอบการบริหารประเทศนะคะ ในเมื่อท่านไม่สามารถไปยุ่งเกี่ยวกับการ วินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญได้สิ่งที่ท่านต้องคิดเป็น step ถัดไปก็คือ หากเกิดการยุบพรรคก้าวไกลขึ้นจริงเนี่ย ชื่อเสียงภาพลักษณ์สถานะความเป็นประชาธิปไตยของประเทศไทยที่จะต้องถูกรีวิวอย่างแน่นอนว่าตกลงเป็นประชาธิปไตยอยู่หรือไม่เนี่ย ท่านจะทำยังไงกับเรื่องนี้นะคะนี่ก็คือโจทย์ของรัฐบาลที่ต้องรับไปแก้ไขนะคะส่วนเรื่องมารยาทหรือไม่มารยาทดิฉันคิดว่า
รัฐบาล
ผู้ท่านหนึ่งนะคะซึ่ง เป็นหนึ่งใน18ประเทศที่พบคุณพิธาเนี่ยพูดในสิ่งที่ตรงประเด็นที่สุดแล้วก็คือศาลได้ถูกส่งออกไปแล้วส่วนการออกมาพูดตามหลังเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมารยาทหรือเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นการพยายาม distract หรือว่าเบี่ยงเบนประเด็นนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปสนใจ
ครับแล้วนี่คือข้อเท็จจริงที่คุณช่อพยายามอธิบายแล้วสมมุติล่ะครับ สมมุตินะครับถ้า scenario มันออกมาวันนี้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไม่เป็นบวกกับพรรคก้าวไกลและปรากฏว่ามีการรวมตัวกันอีกครั้งของบรรดาทูตานุทูตและมีการออกแถลงการบางอย่างซึ่งเป็นการแถลงการหมู่แถลงการร่วมกันณเวลานั้นส่วนตัวในฐานะนะครับคนที่จบมาทางด้านการทูตแบบคุณช่อมองว่าเหมาะสมไหมครับมองว่าจะไม่เป็นการเสียมารยาทไหมครับ ถ้าสมมติว่า
สักครู่นะคะพอดี
ครับ
สักครู่นะคะพอดีเพิ่งถึงออฟฟิศแล้วกำลังลง
ได้
ได้ครับ
รถสักครู่นะคะ
ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
โอเค
ให้ผมถามใหม่ไหมอ๋อได้ยินนะครับ
ขอถามอีกรอบ
ได้ครับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าคำวินิจฉัยออกมานะครับในช่วงบ่ายวันนี้แล้วไม่เป็นคุณกับพรรคก้าวไกลพูดง่ายๆว่าโดนยุบแล้วปรากฏว่าบรรดาทูตานุทูตจะ18ประเทศหรือมากกว่านั้นรวมตัวกันอีกครั้งและออกเป็นแถลงการณ์นะครับไม่ว่าจะเสียใจหรือไม่เห็นด้วยหรือเป็นห่วงสถานการณ์ทางการเมืองความเป็นประชาธิปไตยในบ้านเราหลังมีคำวินิจฉัยไปแล้วเรื่องนี้คุณช่อมองยังไงครับ
จริงๆการแถลงการตามหลังคำวินิจฉัยเนี่ยคิดว่าจะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะคิดว่าจะเกิดขึ้นอยู่แล้วอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องยอมรับว่า อย่างที่บอกเป็นโจทย์ที่รัฐบาลจะต้องทำนะคะว่า
ครับ
รัฐบาลจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้แต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่าจะมีแถลงการออกมาตามหลังคดียุบพรรคก้าวไกลเนี่ยดิฉันคิดว่า ไม่เป็นเรื่องที่ต้องสงสัยนะคะถ้าดูตอนนี้เนี่ย หลายคนอาจจะจับตาเรื่องของจดหมายจากประธานกรรมาธิการวุฒิสมาชิกของสหรัฐใช่ไหมคะ
ครับ
หลายคนอาจจะพูดถึงจดหมายถามตอบ UN กับรัฐบาลไทยแต่ที่จริงแล้วเนี่ยมีหลายประเทศหลายองค์กรมากนะคะที่ล้วนแล้วแต่เป็นองค์กรสิทธิมนุษยชนชั้นนำ
ค่ะ
ของโลกนะคะที่ออกแถลงการไม่เห็นด้วยหรือว่าแสดงความกังวลกับกรณีการ มีคดีวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกลเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จริงๆเนี่ยเขาก็ต้องคิดมาเป็นอย่างดีว่าเขาจะออกก่อนหรือออกหลังนะคะ การออกก่อนหรือออกหลังมีนัยสำคัญอยู่ก็คือการออกหลัง แน่นอนทำอะไรไม่ได้แล้วการออกหลังหมายความว่าเป็นการแสดงจุดยืนเฉยๆว่าไม่เห็นด้วยนะคะแต่ว่าการ
ครับ ครับ
ออกก่อนคำวินิจฉัยเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าเรื่องนี้ซีเรียสมากแล้วเขายังมีความหวังว่าหากหลายองค์กรหลายหน่วยงานหลายประเทศร่วมกันออกแถลงการเนี่ยอาจจะสามารถเป็นหนึ่งปัจจัยที่ช่วยให้ เกิดการพิจารณาว่าตกลง การกระทำนี้เนี่ยซึ่งจะก่อผลกระทบมากมายตามที่ได้มีการแถลงแสดงความกังวลไปเนี่ย รัฐบาลไทยควรจะทำอย่างไรกับมันพูดง่ายๆก็คืออะไรคนบอกว่านี่ก็เข้ามายุ่งกับประเทศเราสิจริงๆไอ้เรื่องของการเข้ามายุ่งหรือไม่เข้ามายุ่งเนี่ยนะคะทุกประเทศเขามีสิทธิ์แสดงออกถึงความกังวลของเขา ต่อหลักการหรือต่อแม้แต่ว่าผลประโยชน์ของเขาจะถูกกระทบหรือไม่ส่วนประเทศไทยจะตัดสินใจอย่างไรเนี่ยมันไม่มีใครไปยุ่งเกี่ยวได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเวลาพูดว่าเข้ามาแทรกแซงหรือก้าวก่ายเนี่ย ตราบใดที่มันไม่ใช่เป็นการเข้ามามีอิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญต่อการเปลี่ยนนโยบายทางการเมืองหรือเข้ามาสั่งการหรือว่าส่งสปายเข้ามาอันนี้มันไม่สามารถที่จะเรียกได้ว่าเป็นการแทรกแซงนะคะในทางตรงกันข้ามดิฉันก็ไม่พูดละกันว่าเป็นรัฐบาลประเทศไหนนะคะมีอิทธิพลมากหลายอย่างต่อนโยบายโดยเฉพาะนโยบายเศรษฐกิจของประเทศไทยซึ่งทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบในดุลการค้าอย่างมหาศาลเนี่ยที่แบบนี้ไม่เห็นมีใครพูดเลยว่าแทรกแซงถูกไหมคะ
อืม
คุณช่อคะขอขยายความนิดนึงค่ะเมื่อกี้นี้ที่คุณช่อบอกว่าจะต้องมีการออกแถลงการตามหลังอยู่แล้วคืออันนี้หมายถึงว่าไม่ว่าจะออกมาว่ายุบหรือไม่ยุบยังไงก็จะมีการออกแถลงการเหรอคะ
ถ้ายุบเนี่ยยังไงก็ต้องออกแถลงการถ้าไม่ยุบดิฉันคิดว่าอันนี้อาจจะแล้วแต่หน่วยงานแล้วแต่ประเทศนะคะแต่ว่าอย่างกรณีอย่างเช่นคำวินิจฉัยเมื่อเดือนมกราคมเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นคำวินิจฉัยเรื่องการล้มล้างการปกครองเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าแถลงการก่อนหน้าเนี่ยออกมาไม่มากแต่แถลงการตามหลังออกมามาก
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับการประเมินนะแต่ในกรณีของพรรคก้าวไกลเนี่ยจะเห็นได้ว่าความซีเรียสต่างกันเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของการยุบพรรคเพราะฉะนั้นก็เลยจะเห็นแถลงการก่อนหน้าออกมาเยอะส่วนแถลงการตามหลังดิฉันว่ายังไงก็มีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าจะมากหรือน้อยขนาดไหนนี่ดิฉันคงไม่อาจทราบได้ก็อยู่ที่การประเมินของแต่ละประเทศแล้วก็แต่ละหน่วยงาน
ค่ะทีนี้คำถามต่อมาถ้ามีสมมุติว่า พรรคก้าวไกลถูกยุบและมีคำแถลงการออกมาในนามกลุ่มของนานาประเทศเนี่ยค่ะแล้วผลที่ตามมาค่ะออกแถลงการเสร็จแล้วผลที่ตามมาหรือ action ที่จะตามมาหลังจากนั้นจะเป็นยังไงคะ
อันนี้ดิฉันก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจเหมือนกันว่ารัฐบาลไทยคงไม่ได้นำพาอะไรกับเรื่องนี้มากนักในแง่ของปฏิกิริยาตอบโต้เนี่ยก็คงไม่ได้มีอะไรนะคะแต่แน่นอนสิ่งที่ต้องได้มีผลกระทบตามมาก็คือถ้าหากเกิดการรีวิวสถานะของประเทศไทยจริง อันเนี้ยท่านต้องดูแล้วว่าเวลาท่านไปคุยกับEU ท่านไปคุยกับสหรัฐอเมริกาเนี่ย ท่านจะเจอเงื่อนไขหรือเจอความยากลำบากในการพูดคุยในการเจรจาเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นผลกระทบที่ตามมาที่รัฐบาลจะต้องเผชิญแต่ว่าผลเฉพาะหน้าว่า ถ้ามีการแถลงออกมาแล้วรัฐบาลจะต้องรีบทำอะไรยังไงเลยไหมสุดท้ายมันคงทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะในเมื่อเรื่องมันเกิดไปแล้วเนี่ยก็คงเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องไปตามแก้เอาในการเจรจาแต่ละครั้งซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบนะคะไม่ว่าจะเป็นการเจรจา FTA กับสหภาพยุโรปนะคะการที่ อยากจะเข้าร่วมองค์กรต่างๆซึ่งฝั่งมหาอำนาจยุโรปแล้วก็ตะวันตกเนี่ยเป็นผู้ที่กุมกลไกในการคัดเลือก สมาชิกเข้านะคะที่มีผลกระทบแน่นอนที่สุดแล้วก็เห็นชัดที่สุดเนี่ยคงจะเป็นเรื่องของเก้าอี้คณะมนตรีสิทธิมนุษยชนสหประชาชาติหรือว่า UNHRC ซึ่งกระทรวงต่างประเทศของไทยล็อบบี้กันมาเป็นปีๆแล้วเพราะว่าอยากจะส่งคนชิงเก้าอี้ในปีนี้นะคะจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนอีกแป๊บเดียวเองนะคะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคร้ายของกระทรวงต่างประเทศแล้วก็เห็นใจท่านมากนะคะเพราะว่าท่านก็ตั้งใจทำงานมาตลอดแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็อยู่นอกเหนือการควบคุมของบรรดานักการทูตของประเทศไทยนะคะว่าเกิดการยุบพรรคขึ้นก่อนหน้าการเลือกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเนี่ยเพียงแค่เดือนเดียวก็เรื่องนี้คงได้รับผลกระทบอย่างสูงมากแล้วก็การล็อบบี้ของไทยซึ่งทำไว้ตลอดเนี่ยก็คิดว่าได้รับความเสียหายจากประเด็นนี้มากเหมือนกัน
คือถ้ามีการยุบพรรคจริงๆ
ครับ
UNHRC เก้าอี้นี้เราหลุดแน่ถูกไหมคะ
ที่พยายามจะชิงอยู่
ดิฉันก็คงไม่พูดว่าหลุดแน่หรือไม่หลุดแน่นะคะจริงๆโอกาสมันไม่มากอยู่โอกาสมันไม่มากอยู่แล้วแต่แน่นอนในฐานะคนไทยเราก็อยากจะให้ประเทศไทยเข้าไปมีบทบาทแม้ว่าเราก็จะถามตัวเองอยู่ว่าเอ๊ะในบทบาทของเราเนี่ยรักษาสิทธิมนุษยชนในประเทศเพียงพอที่จะส่งตัวเองไปนั่งในเก้าอี้นี้หรือยังนะคะแต่ว่าเราคนไทยนะเราก็อยากให้นักการทูตไทยเข้าไปมีบทบาทโดดเด่น
แต่จะยากขึ้น อืมครับ อืม
ในเวทีประชาคมโลกนะคะโดยเฉพาะอย่างเวทีอย่าง
ครับ
UN แต่ซึ่ง ถ้าดูจากการประเมินของดิฉันดิฉันก็คิดว่าโอกาสก็ยากเหมือนกันคู่แข่งเยอะแต่ว่าเราก็อยากจะลุ้นใช่ไหมคะแต่ว่าประเด็นของการยุบพรรคก้าวไกลค่ะเกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้การลุ้นนั้นมันลุ้นเหนื่อยมากนะคะลุ้นเหนื่อยมากในระดับที่ก็อาจจะมีหลายคนเลิกลุ้นไปได้
ครับ ครับคือภาพลักษณ์มันอาจจะตกต่ำลงโดยเฉพาะเรื่องของ Democracy Index แล้วก็เรื่องของสิทธิมนุษยชนเพราะฉะนั้นก็จะส่งผลกระทบต่อการเจรจาหลายๆเรื่องระหว่างประเทศไทยกับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่าลืมว่าจดหมายที่ส่งมาจากผู้รายงานพิเศษของสหประชาชาติเนี่ยก็
นะ ครับ UN ครับ
ส่งมาโดยผู้รายงานพิเศษด้านสิทธิเสรีภาพนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่โดนกระทบโดยตรงที่สุดอยู่แล้วคือเรื่องเก้าอี้ UNHRC
ครับ
อ่ะอันนี้เป็นเรื่องภาพลักษณ์ของนานาประเทศที่ก็มันอาจจะเกี่ยวโยงกันทีนี้ขอไปที่เรื่องของตัวพรรคการเมืองบ้างนะคะ
เรื่องของวันนี้
เรื่องของวันนี้ว่าถ้ามีคำวินิจฉัยว่ายุบพรรคก้าวไกลออกมาตอนนี้มีคนพูดกันเยอะมากว่าเอ๊ะพรรคที่จะมาก็คือถิ่นกาขาวชาววิไลหรือเปล่าก็เลยอยากจะถามคุณช่อว่าพอจะมีข้อมูลหรือพอจะบอกอะไรได้บ้างไหมว่าใช่พรรคนี้หรือเปล่าคะ
เรื่องชื่อพรรคก็ไม่สำคัญหรอกค่ะทุกคนทราบดีว่า หากเกิดการยุบพรรคก้าวไกลขึ้นจริง ยังไงก็จะต้องมีพรรคใหม่เกิดขึ้นนะคะส่วนพรรคใหม่ที่จะเกิดขึ้นนั้นจะเป็นพรรคอะไรชื่ออะไรแบบไหนอย่างไรข้อแรกคงไม่ใช่หน้าที่ของดิฉันที่จะบอกว่าดิฉันไม่ใช่พรรคก้าวไกลนะคะแล้วก็ไม่ใช่พรรคใหม่ด้วยข้อที่สองดิฉันคิดว่าไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไรนั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญสิ่งสำคัญก็คือการเดินต่อไปอย่างมีเอกภาพนะคะสสทุกคนพร้อมเพรียงกันย้ายไปอยู่ที่พรรคใหม่สมาชิกของพรรคก้าวไกลที่ถูกยุบไปถ้าหากว่ายุบวันนี้สมาชิกภาพของท่านเนี่ยก็จะสิ้นสุดก็ขอให้พร้อมใจกันไป
ครับ
สมัครสมาชิกให้กับพรรคใหม่แล้วก็ร่วมบริจาคเงินด้วยนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากดิฉันอยากจะรณรงค์ไว้ล่วงหน้าหากว่าไม่ยุบพรรคท่านก็ยังยิ่งต้องมาสมัครสมาชิกแล้วก็บริจาคเงินให้กับพรรคก้าวไกลอยู่ดีเพราะว่าหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยดิฉันได้ยินว่าหลายคนยังไว้อยากมาสมัครสมาชิกก้าวไกลแต่ยังไม่กล้าสมัครกลัวพรรคจะถูกยุบนะคะแล้วเดี๋ยวเสียเงินฟรี
โอ้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพ้นจากวันนี้ไปไม่ว่าคำวินิจฉัยจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็
อ๋อ
ขอเชิญชวนทุกท่านมาสมัครสมาชิกกันให้เยอะๆสมาชิกก้าวไกลตอนนี้มี100,000 คนแล้วนะคะเยอะกว่าตอนอนาคตใหม่เยอะเลยตอนอนาคตใหม่เนี่ยมีประมาณ
ครับ อืม
70,000 คนตอนที่ถูกยุบไป
ครับ ครับ
ตอนนี้
เขา
งั้น
ก้าวไกลมี100,000
สมัคร
ถ้าหากว่าถูก
อืม
เออ
ยุบ
เออ
ก็ ขอให้พรรคใหม่ได้สมาชิกถึง100,000 คนโดยเร็ววันซึ่งไม่ใช่ผลประโยชน์ของพรรคอย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่าดิฉันคิดว่าการแสดงออกของประชาชนว่าไม่พอใจโกรธแค้นถึงความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นหรือไม่ต้องการให้ประชาชนถูกเหยียบหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะว่าการยุบพรรคมันเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วไม่ใช่เฉพาะอนาคตใหม่ก้าวไกลใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ก็มีวิธีแสดงออกโดยการมาสมัครสมาชิกแล้วก็บริจาคเงินให้กับพรรคใหม่นะคะเพราะว่าโดยเฉพาะเรื่องการบริจาคเงินเพราะว่าพรรคใหม่เนี่ยในปีแรกที่ตั้งเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องเงินมากเพราะว่าที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลได้เงินบริจาคจากกองทุนพรรคการเมืองเยอะที่สุด
อืม ครับ
ของประเทศติดต่อกันจริงๆตั้งแต่ตั้งอนาคตใหม่มาจนถึงก้าวไกลก็เป็นพรรคที่ได้รับเงินตรงนี้เนี่ยเยอะที่สุดเป็นอันดับหนึ่งมาโดยตลอดนะคะ6ปีซ้อนนะคะเป็นแชมป์6ปีซ้อนแต่ว่า
บริจาค ครับ
ค่ะ
ครับ
พอเกิดพรรคใหม่ขึ้นเนี่ยในปีแรกพรรคจะยังไม่ได้เงินกองทุนเพราะฉะนั้นในเรื่องของการบริหารจัดการพรรคเนี่ยจะต้องขึ้นอยู่กับเงินบริจาคโดยตรงจากประชาชนเท่านั้นค่ะก็ขอรณรงค์ไว้ล่วงหน้า
อืม ครับ
คุณช่อ
ว่าหากท่านรู้สึกโกรธแค้นไม่พอใจท่านอยากแสดงออกให้แสดงออกโดยการบริจาคเงินนะคะ
ครับ
อันนี้เหมือนรู้ผลแล้วเลยนะเนี่ยว่าผลจะเป็นยังไงคุณช่อเดี๋ยวขอนิดนึงได้ไหมคะอันนี้ถามเป็นความรู้ด้วยนะว่า
เนี่ยคือคุณ อืม
สมมุติว่าก้าวไกลถูกยุบอะค่ะสมาชิกพรรคแสนกว่าคนอันนี้คือ
ต้องสมัครใหม่
ค่ะ
หมดไปด้วยเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะถูกต้อง
ต้องย้ายไป
แล้ว
แน่นอนแน่นอน
สมัครใหม่
เงินบริจาคที่เคย
ในเมื่อยุบพรรคแล้วทุกสิ่งทุกอย่างของพรรคก็จะ
จบหมด
จบหมดค่ะจบหมด
แล้วเงินที่เคยบริจาคเข้าพรรคก้าวไกลจะไป
ก็ ขออภัยสมาชิก
ตรงไหนคะ
เงินที่บริจาคให้กับพรรคก้าวไกลจะมีอยู่2ส่วนนะคะเงินส่วนที่เป็นกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองซึ่งเราได้รับการจัดสรรผ่านกกต.เนี่ยก็คือเป็นเงินที่ถึงแม้ประชาชนจะบริจาคภาษีให้กับเราอันนี้เป็นเรื่องที่เจ็บปวดมากนะคะคือประชาชนบริจาคในบริจาคให้กับพรรคแต่ว่าเวลาพรรคจะใช้ต้องไปเบิกกับกกต.ซึ่งเงินส่วนนี้พรรคก็พยายามต่อสู้ว่ามันควรจะต้องเข้าพรรคโดยตรงแต่ว่าตามกฎหมายปัจจุบันก็ยังไม่สามารถทำได้เพราะฉะนั้นเงินส่วนที่ท่านบริจาคภาษี164ให้กับพรรคก้าวไกลแล้วก็เยอะมากเลยหลายสิบล้านเนี่ยก็จะต้องคืนคลังไปนะคะส่วนเงินบริจาคตรงเช่นท่านมาซื้อเสื้อซื้อแก้วซื้อหมวก
อ๋อ
มาบริจาคเงินให้กับพรรคหรือบริจาคผ่านเว็บไซต์หรือว่าหลายคนตัดบัตรเครดิตรายเดือนให้กับพรรคก้าวไกลนะคะก้าวไกลมีระบบตัดบัตรรายเดือนด้วยเหล่านี้เนี่ย
อ๋อ
เงินจะตกไปยังมูลนิธิคณะก้าวหน้าเนื่องจากตามกฎหมายพรรคการเมืองของประเทศไทยเนี่ยพรรคการเมืองต้องทำพินัยกรรมว่าหากถูกยุบ
อื
ทรัพย์สินจะต้องไปตกที่ใครนะคะซึ่งในกรณีของพรรคก้าวไกลเนี่ยพรรคก้าวไกลทำเป็น
จะตกเป็นของใคร ครับ
มูลนิธิ
พินัยกรรมมอบให้กับมูลนิธิคณะก้าวหน้านะคะ
คณะก้าวหน้า
ครับเพราะฉะนั้นเงินบริจาค
แต่จะไม่ตกไปที่พรรคใหม่
ครับ
สำหรับท่านที่ถาม จะไม่ตกไปที่พรรคใหม่อย่างแน่นอนนะคะก็ต้องเริ่มกันใหม่ทั้งหมด
ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องสมัครสมาชิกใหม่บริจาคเงินกันใหม่
เริ่มกันใหม่
ตัดบัตรกันใหม่
ใหม่หมดทุกอย่าง
เริ่มนับหนึ่ง
ตัดบัตรกันไปประชาชนก็จะยุ่งยากนิดนึงถ้าใครที่เป็นแฟนของพรรคก้าวไกล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ยุ่งยาก
ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องที่ถึงบอกว่าเวลาบอกว่ายิ่งยุบยิ่งโตเนี่ยไม่จริงหรอกค่ะถ้าพรรคการเมืองไม่ถูกยุบแต่มีโอกาสเติบโตตามครรลองของมันเนี่ยพรรคจะเติบโตได้เร็วกว่าอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเวลาพูดว่ายิ่งยุบยิ่งโตมันเป็นความหมายในลักษณะที่ว่าเราไม่ยอมแพ้คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพรรคก็จะเดินหน้าต่อไปแต่ว่า
มันจะโตได้เร็วกว่า ครับครับ ครับ
พูดในฐานะคนทำพรรคการเมืองมาก่อนเนี่ยดิฉันบอกเลยว่า งานหลังบ้านเวลาเกิดการยุบพรรคแต่ละครั้งต้องเริ่มใหม่
อืม
เหนื่อย
ทั้งหมดเนี่ยมันใช้
เออ
ครับ
เวลาเป็นปีนะคะแล้วก็ยากลำบากไม่ใช่เฉพาะแต่กับพรรคแต่กับประชาชนที่ต้องสมัครสมาชิกใหม่ต้องอะไรใหม่หมดนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับถึงวันนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนี้ในฐานะคนที่เคยมีประสบการณ์โดนเต็มๆและทุกวันนี้ก็ถูกตัดสิทธิ์อยู่ด้วยคุณช่อยังพอเห็นความหวังไหมครับว่าพรรคก้าวไกลจะมีโอกาสไม่ถูกยุบและได้ไปต่อหรือคำตัดสินอาจจะออกมาเป็นกลางๆเช่นคณะกรรมการอาจจะไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ยาวนานถึง10 ปีเหมือนที่ผ่านๆมาพอมีทางออกแบบนั้นบ้างไหมครับ
คือ ถ้ามองโดยใช้หลักกฎหมายหลักการหรือสามัญสำนึกเนี่ยไม่มีจุดไหนเลยที่ดิฉันสงสัยว่าพรรคก้าวไกลจะถูกยุบ นะคะเพราะว่ามันไม่ว่าจะมองยังไงมุมไหนพยายามจะจินตนาการขนาดไหนเนี่ยการแก้ไขกฎหมายปิดชื่อกฎหมายนะคะแก้ไขกฎหมายอะไรก็ตามที่ทำโดยกระบวนการที่ถูกต้องตามที่ระบุไว้โดยกระบวนของนิติบัญญัติเนี่ยมันจะนำไปสู่ การล้มล้างการปกครองได้อย่างไรนะคะ เรื่องนี้มันแค่นี้มันก็จบแล้วยังไม่นับเรื่องของกกต.ทำผิดระเบียบเรื่องข้อกฎหมายต่างๆซึ่งพรรคก้าวไกลเขาก็แจงไว้ละเอียดทั้งหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูตามหลักการเหตุผลกฎหมายสามัญสำนึกทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรนำไปสู่การยุบพรรคได้อยู่แล้วแต่พูดถึงวันนี้ก็ถามว่าอ้าวแต่ว่าคนก็รู้สึกว่ายุบแน่นอนคุณช่อพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้ก็ดูเหมือนกับว่าพรรคก็เตรียมไปแล้วว่าจะถูกยุบดิฉันพูดแบบนี้นะคะว่า
ขั้นตอน
เราเนี่ยผ่านประสบการณ์การยุบพรรคมาแล้วหนึ่งครั้งผ่านกาลเวลาที่พิสูจน์ให้เห็นมาแล้วว่าการยุบพรรคไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยกลับเติบโตเข้มแข็งยิ่งกว่าพรรคอนาคตใหม่เพราะฉะนั้น ในวันนี้ไม่ใช่การตัดสินชะตาชีวิตชะตากรรมของพรรคก้าวไกลหรืออนาคตของพรรคก้าวไกลอะไรทั้งนั้น ชะตากรรมหรืออนาคตของพรรคก้าวไกลไม่ได้ถูกตัดสินโดยตุลาการคนไหนหรือคำวินิจฉัยใดแต่ถูกตัดสินโดยประชาชนวันนี้เราเชื่อมั่นว่ายังไม่มีประชาชนที่เปลี่ยนใจบอกว่าจะไม่เลือกพรรคก้าวไกลแล้วมีแต่ประชาชนที่เปลี่ยนใจว่าครั้งที่แล้วไม่ได้เลือกครั้งนี้อยากจะเลือกดูเพราะฉะนั้นชะตากรรมของพรรคก้าวไกลเนี่ยดิฉันจะรอลุ้นในวันเลือกตั้งไม่ใช่วันนี้วันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพรรคก้าวไกลก็จะไปต่อค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าบทสรุปของวันนี้จะเป็นยังไง คุณช่อบอกว่าอุดมการณ์และสิ่งที่อนาคตใหม่ไปต่ออยู่แล้ว
ก้าวไกลไปต่อ
ก้าวไกลไปต่อสุดท้ายสั้นๆนิดเดียวตอนนี้มีข่าวเรื่องของการซื้อตัวเรื่องงูเห่าเยอะมากมองยังไงคะ
ครับ
ค่ะ
ขอสั้นๆนะคะ
เรื่องนี้คุยกับเพื่อนสสเนี่ยดิฉันคิดว่ามันก็ปรากฏการณ์แตกต่างจากสมัยอนาคตใหม่พอสมควรตอนนี้เนี่ยในพรรครัฐบาลเอง
อืม
ทุกท่านที่ตามข่าวการเมืองก็จะทราบดีว่ามีความระหองระแหงแตกกันเยอะอยู่ในฝั่งพรรครัฐบาลนะคะแล้วก็มีความพยายามที่จะให้มีการปรับสรรสัดส่วน จัดแจงเก้าอี้กันใหม่นะคะเพราะฉะนั้น มีกลุ่มก้อนหนึ่งที่มีความพยายามจะซื้อสสเข้าไปเติมเพื่อสร้างพลังต่อรอง
ครับ
ในเก้าอี้ในครม.นะคะแต่ว่า สำหรับฝั่งสสของก้าวไกลเนี่ยดิฉันคิดว่าสสจำนวนมากตกผลึกหมดแล้ว
อืม
มันไม่เหมือนกับตอนยุบอนาคตใหม่นะคะตอนยุบอนาคตใหม่ทุกคนก็ใหม่แล้วก็ไม่รู้
ครับ
มันอยู่ในท่ามกลางความสับสนอยู่เหมือนกันนะในช่วงเวลาของการยุบพรรคแต่ว่าณวันนี้เนี่ยข้อแรกสสก้าวไกลรู้แล้วว่า
อืม
มันมีความเสี่ยงอยู่นะที่พรรคจะถูกยุบนะมันไม่เหมือนตอนอนาคตใหม่แต่ทุกคนที่มาทำงานกับก้าวไกลผ่านการเลือกตั้งผ่านอะไรมาเนี่ยล้วนแล้วแต่เผชิญกับข้อกล่าวหาว่าเป็นพวกล้มเจ้าเป็นพรรคล้มเจ้ามาหมดแล้วทั้งนั้นพวกเขารู้อยู่แล้วว่าการอยู่พรรคก้าวไกลหมายความว่าเขาต้องเจอกับข้อกล่าวหาอะไรและผลที่ตามมาจากข้อกล่าวหานั้นๆเนี่ยจะเป็นอะไรนะคะเพราะฉะนั้น ในส่วนหนึ่งเนี่ยสสก็เราไม่ได้บอกว่าเตรียมใจหรือทำใจนะแต่หมายความว่าเขารู้ว่าราคาที่เขาต้องจ่ายในการอยู่ก้าวไกลคืออะไรแต่เขาก็เลือกที่จะมาอยู่กับก้าวไกลใช่ไหมคะข้อที่สองเนี่ยดิฉันคิดว่าการที่งูเห่าตกสอบตกหมดในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานั้นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดว่า ถ้าหากว่าคุณต้องการเป็นสสต่ออีกสมัย เป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะยุบพรรค ที่คุณจะย้ายพรรคนะคะเพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้เมื่อผนวกเข้าด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความตั้งมั่นในจิตใจความแน่วแน่ของสสก้าวไกลในปัจจุบันบวกกับอันนี้คือเรื่องแบบ real politics เลยนะคือแบบการเมืองที่เป็นจริงสุดๆเลยว่า ถ้าสสอยากเป็นสสอีกสมัยอ่ะการย้ายพรรคมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าสุดท้ายแล้วเรื่องการย้ายพรรคเป็นเอกสิทธิ์ของสส
อืม
เราหวังและเราเชื่อว่าเพื่อนสสพรรคก้าวไกลจะเดินต่อไปพร้อมๆกันแต่ถ้าหากว่ามีคนที่ไม่ไปต่อหากว่ามีคนไม่ไปต่อจริงๆ ไม่มีความหมายอะไรกับพรรคนะคะดิฉันบอกเลยว่าพรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรค
อืม
เพราะฉะนั้นตราบใดที่พรรคยังคงอยู่คนจะเดินเข้าหรือจะเดินออก ก็ไม่สามารถทำให้พรรคเนี่ยเสื่อมความเชื่อถือศรัทธาที่ประชาชนมีต่อได้
ครับเพราะฉะนั้นเพื่อนสสต้องตัดสินใจดีๆ
เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยด้วยเวลานะคะมีเท่านี้จริงๆ
ขอบคุณครับคุณช่อครับสำหรับการเข้าสายกับเราในวันนี้ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณช่อพรรณิการ์เดี๋ยวรอคำตัดสินไปพร้อมกัน
ขอบพระคุณค่ะ
บ่าย 3วันนี้
บ่าย 3 โมงวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ